โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวิลลี่ออฟกอร์ทุกคนด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับช่อง EqzX2 วันนี้ผม EQ นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมารีวิวในส่วนของเจ้า igris นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่โดน buff มาแบบอย่างหนักมากนะครับ ทุกคนคือ buff มาเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการ buff นี้เนี่ยจะสมกับตัว Secret ไหมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมจะพามาดูแบบสุดๆเลยเพราะว่าน้องผมเนี่ยนะครับผมอันนี้เป็น ID น้องผมนะ มีในส่วนของเจ้าที่เป็นigris Monarch พอดีนะครับผมทีนี้ก็โหหวานเจี๊ยบรีวิวเลยนะครับผมซึ่ง passive ที่เอามาก็คือ Ruler's Hand นะครับผมเมื่อมันจะเพิ่ม damage นะครับในส่วน 25%นะครับเมื่อโจมตีบอสนั่นเองนะ แล้วก็ Strongest Shadow นะครับผมก็คือจะบวก damage 30%แล้วก็ลด speed attack 10%นะครับแล้วก็ไม่โดน stun ด้วยนะครับผมส่วนในส่วนของ passive ที่ 3 นะครับผมที่โดน buff มาเหมือนกันเนี่ยก็คือในส่วนของบวก damage 20%แล้วก็ range อีก 10%เป็นเวลา 100 วินะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการกด ในส่วนของเจ้า Shadow Enter this Unit Range ก็คือใช้คู่กับซองจินอูนั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมคือถ้าเราปล่อยทหารของซองจินอูปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะทำการเพิ่มนะครับในส่วนของ damage 20%แล้วก็ range อีก 10%นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับผมในส่วนของ igris นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของเจ้า buff มาใหม่นั่นเองนะครับผมโอ้โหคือบอกเลยว่าผมลองเล่นแล้วนะคือเป็นตัว secret ที่สมกับตัว secret จริงๆนะครับผมอัพมาครั้งนี้คือโหดมากๆนะแล้วก็ใครที่มี igris เนี่ยแล้วไม่มี Monarch ก็ตามหากันในความเลยเพราะว่าตัวนี้นะผมว่าต้องมี Monarch นะครับคือถ้า ไม่มี Monarch นี่คือไม่ใช่ igris แล้วนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคือถ้าใครมีสุ่มหา Monarch ได้เนี่ยก็พยายามสุ่มหา Monarch แล้วกันนะเพราะว่าตัวมันอัปเกรดแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับผมคือถ้าได้ Monarch แบบนี้มาเนี่ยก็โหบอกเลยว่าเล่นสบายมากๆเลยครับผมในส่วนของหลายๆโหมดเลยนะครับในส่วนของเจ้า igris ตัวนี้นะสามารถใช้ฟาร์มได้หลายๆโหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับผมฟาร์มในส่วนของเจ้าตัวตังก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอัปเกรดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอข้ามไปสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มตัวเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะลองอัปเกรดกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วกันในส่วนเจ้า igris Monarch นั่นเองนะครับผมมาแล้วอัพเลยนะผม1โอเคครับเดี๋ยวเราจะอัพในส่วนของขั้น Commander Slash นะครับผม ก็จริงๆแอนิเมชันมันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า damage อะไรอย่างนี้มันก็ตามนี้เลยนะเดี๋ยวเรารอ Strongest Shadow แป๊บนึงนะครับผมโอเค รอไปครับผมอันนี้เป็น passive ของมันนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะอัพไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนให้มัน ตันไปเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของเจ้า igris นั่นเองนะครับผมโอเคครับตอนนี้เงินก็ไหลมาเทมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่ครับแล้ววงแบบ วงคือ <laughs> กว้างมากนะทุกคน igris นะครับผมเห็นไหม วงแบบกว้างจริงอ่ะคือผมควรจะมาวางสักแบบตรงนี้นะทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับผมนะวางตรงนี้ไปแล้วนะครับผมคือวงมันแบบ กว้างมากๆนะครับผมในส่วนของเจ้า igris นะโอเคเดี๋ยวผมจะ อัปเกรดให้ตันเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะแล้วผมก็เดี๋ยวจะอัพในส่วนของเจ้าซองจินอูมาด้วยนะเวลาเรียกมาปุ๊บว่ามันจะเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมรอมันตีก่อนนะครับผมนี่ครับตอนนี้ก็มอนเริ่มไม่หลุดมาแล้วนะ เพราะมันตีค่อนข้างแรงมากนะตีแบบ 40,000 นะครับทุกคน igris Monarch นะเหลือจะเชื่อเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะอัพไปขั้น10เลยทุกคนแล้วดู โอเคครับเดี๋ยวอัพไปขั้น10เลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับแล้วเราก็อีกขั้นเดียวก็จะตันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมอัพให้ตันเลยทีเดียวดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวดูนะรู้สึกว่าอันนี้ wave นี้เดี๋ยวมีบอสจะมาด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูว่าบอสเลือด 60,000 นะจะกี่วิตายนะผมโอเคเข้าวงปุ๊บผมจะนับนะโอเคครับ1 2 3 น่าจะประมาณ3วิตายนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือ unit passive มันเนี่ยคือบวก 25% เมื่อทำ damage ใส่บอสนะทุกคนซึ่งเป็น passive ที่นั่นแหละ ก็เลยสามารถเล่นได้เกือบทุกด่านเกือบทุกโหมดเลยในส่วนของเจ้า Igris Secret นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะ อัพในส่วนของเจ้าซองจินอูเนี่ยให้ได้เป็นสัก อัปเกรด8เพื่อที่จะปล่อยทหารเงามานะเพราะว่า2ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปคือเล่นคู่กันเนี่ยคือโหดมากๆระหว่างซองจินอูกับในส่วนของเจ้า igris นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่ผมอัปเกรดในส่วนของเจ้า ซองจินอูถึงอัปเกรด8เลยแล้วกันนะผมเพื่อการเสียเวลานะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็อัพซองจินอูถึงเวล8แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วกันนะว่า วงเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นประมาณไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเสกปุ๊บเนี่ยต้องรอวงแบบนี้นะเดี๋ยวดูว่าวงจะขยายประมาณไหนครับเดี๋ยวเราลองเสกกันเลย let's go เสกมาแล้วผมจังหวะนี้นะ วงขยายยังไม่ขยายนะต้องรอในส่วนของพวกสเปนนี้มันเข้ามาก่อนนะผมเสกตัวเข้ามาก่อนนะทุกคนเรามาดูครับว่ามันจะ วงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ let's go โอ้โหวงขยายมาแล้วครับแล้วก็บวก damage 20% ครับเมื่อกี้วงขยายมาซะตกใจเลยนะทุกคนโอ้แล้ววงแบบ ถ้ามาตรงนี้คือเกือบถึงหน้าฐานนะทุกคนแล้วมันบวกเป็น100วิเลยนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนของการรีวิว buff ใหม่ของเจ้า igris นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม